สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดิฉันนางสาวเอไอราซาเลขที่12ค่ะ
ดิฉันนางสาวจิรวรรณ วงศ์วามีเลขที่31ค่ะ
ดิฉันนางสาวปิยกมล พึ่งรัตนาเลขที่13ค่ะ
ดิฉันนางสาวเพ็ญพร บุตรศิริเลขที่15ค่ะ
พวกเรากลุ่ม6วันนี้จะมานำเสนอโคมไฟจากกระดาษรีไซเคิลค่ะ
อุปกรณ์นะคะก็จะมีกระดาษเหลือใช้ค่ะ แล้วก็จะมีกล่องกระดาษนะคะ มีแป้ง มีกาว มีท่อ PVC ค่ะ
วิธีการทำนะคะ ถ้าเราใช้กล่องกระดาษด้วย เราควรนำกล่องกระดาษไปแช่น้ำก่อน หลังจากนั้นเราก็นำมาฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปปั่นให้ละเอียด หลังจากปั่นแล้วเราก็เอาไปเทใส่ผ้าขาวบาง แล้วบิดน้ำออกจากกระดาษให้หมด และหลังจากนั้นเราก็ นำแป้งกับกาวมาผสมกับกระดาษ และนำไปขึ้นโครง พอมันแห้งปุ๊บเราก็ติดตั้งโคมไฟได้หลอดไฟได้เลยค่ะ
แนวคิดใหม่จากองค์ความรู้ที่พบนะคะ กับปริมาณแป้งและกาวให้เหมาะสมกับกระดาษที่จะใช้ค่ะ 2 ก็คือทำฐานให้มั่นคงค่ะ
ปัญหาจากการศึกษาค้นคว้าค่ะ กระดาษแข็งตัวช้าทำให้กระดาษชื้น กระดาษขึ้นรา และฐานไม่มั่นคงค่ะ ข้อเสนอในการศึกษา องค์ความรู้ที่ค้นพบ ใส่แป้งกับกาวน้อยเกินทำให้กระดาษไม่จับตัว การทำครั้งต่อไปควรใส่แป้งกับกาวให้เหมาะสมและทำฐานให้มั่นคงค่ะ
คุณค่าต่อสังคมนะคะ ทำให้มีผลงานที่ใช้ได้จริงช่วยลดขยะ รักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ คุณค่าต่อครอบครัว ช่วยลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว และเป็นกิจกรรมที่สามารถทำร่วมกับคนในครอบครัวได้ค่ะ
พวกเราขอจบความ พูดเลยพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ